ดิฉันเป็นโรคอะไรคะคุณหมอ
เดี๋ยวรอลูกชายคุณมาบอกพร้อมกันเลยดีกว่านะ
แม่เป็นอะไรอ่ะหมอครับแม่ผมเป็นอะไร
แม่คุณเป็นโรคห่าครับ ห่าอะไรก็ไม่รู้แต่ใกล้จะตายแล้วครับชีพจรเต้นอ่อนมากเลย
จะตายห่าแล้วเหรอครับ
ครับผม
ลูกจ๋า ก่อนแม่จะตายแม่ทำพินัยกรรมไว้ เดี๋ยวทนายถนอมจะอ่านพินัยกรรมทั้งหมดให้ลูกฟังนะคะลูก
หน้าตาไม่น่าชื่อถนอมเลยเนาะ น่าชื่อทำลาย
อย่าไปว่าแบบนั้น
ผมขออ่านนะครับ พินัยกรรมของคุณลำดวน คงใจมั่นฉันและเธอณอุตรดิตถ์ ได้มอบที่ดินทั้งหมด 300 ไร่ แต่ใช้งานได้จริงเพียง 2 ไร่ที่เหลือเป็นน้ำครับผม ตลาดที่ทำรายได้ให้กับตระกูลมายาวนาน แต่ตอนนี้ตลาดนั้นได้ถูกปิดไปแล้ว และ บริษัท ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน เฮ้ ตกเป็นของบุตรชายคนเดียวของท่าน นับตั้งแต่พินัยกรรมนี้ถูกอ่านขึ้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลงชื่อนางลำดวน คงใจมั่นฉันและเธอณอุตรดิตถ์ ไอ้ท่าน
แม่ผมเป็นอะไรครับไปแล้วปะเนี่ย หมอ หมอว่าไง
ขอแสดงความเสียใจนะครับแม่คุณเสียชีวิตแล้วครับผม
แม่ไม่จริงใช่ไหม แม่ แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
ครับผม คือวันนี้ครับผมมีเรื่องมาจะมาปรึกษาครับคือบริษัทของผมอะผมอยากหากำไรให้กับบริษัทมากขึ้นแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงครับ
ครับ ครับบริษัทประกอบการเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เครื่องใช้ไฟฟ้ากับอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ๋อก็ขอแนะนำให้ไปจดทะเบียนกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับเพื่อเปิดเผยข้อมูลทางการเงินนะครับให้นักลงทุนที่เขาสนใจนะครับเข้ามาลงทุนครับผม
แล้ว การเปิดเผยข้อมูลของงบการเงินนี่ผมต้องทำยังไงบ้างครับผมต้องเปิดเผยอะไรบ้าง
ครับก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลทางด้านของงบการเงินนะครับแล้วก็ทางด้านของสินทรัพย์หนี้สินที่มีอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของส่วนของเจ้าของนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปปรึกษากับที่บริษัทครับประชุมกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะโทรติดต่อคุณมาเพื่อปรึกษาอีกทีนะครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนั่นใช่คุณสมรภูมิไหมครับ
ครับใช่ครับ
คือผมจะมีเรื่องจะรบกวนหน่อยครับ คืออีก2 วันนะครับบริษัทผมจะจัดการประชุมครับก็จะรบกวนคุณสมรภูมิ มาร่วมประชุมด้วยครับ
ได้ครับขอทราบวันเวลาที่แน่ชัดอีกทีหนึงนะครับ
ก็อีก2 วันครับเวลาประมาณ11 โมง ก็ที่บริษัท ผมนะครับที่บริษัทลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันเฮ้นะครับก็เดี๋ยวกำหนดการ กับ ใบ กำหนดการเดี๋ยวผมจะให้เลขาผมส่งไปอีกทีนะครับ
โอเคครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเราจะมาประชุมกันเรื่องการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินของบริษัทเรานะครับ ซึ่งวันนี้ผมเอาคุณสมรภูมิมาให้คำแนะนำกับพวกเรานะครับ ก็ จะให้คุณสมรภูมิบอกนะครับว่าการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างทำอะไรบ้างครับก็ฟังเลยครับ
ก็จะมีการจัดทำงบการเงินนะครับแล้วก็งบแสดงฐานะการเงินครับ งบกระแสเงินสดแล้วก็งบที่จำเป็นต่างๆเกี่ยวกับการเงินของบริษัททุกอย่างเลยนะครับต้องจัดทำมา เพื่อเปิดเผยต่อ คนที่สนใจจะมาลงทุนนะครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะมอบหมายงานให้คุณ ชื่อคุณเขียนยังไงนะครับ ชื่ออะครับเขียนยังไง อ๋อสงสัยจะเขียนยากนะครับเดี๋ยวจัดการให้ผมเลยนะครับไปจัดทำเนี่ยครับไอ้พวกงบการเงินเนี้ยมาใส่เว็บทำขึ้นเว็บเลยก็ได้ครับแล้วก็โทรบอกผมอีกทีแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวให้คุณอัพขึ้นเว็บนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับผมแล้วก็ผมก็ขอปิดประชุมเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่นบริษัท ของเอ้ยใช่คุณยาย่าหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่แล้วค่ะไม่ทราบว่าใครคะ
คือ ผมมุมนะครับส่ง ผมส่งข้อมูล ของงบการเงินทั้งหมดที่บริษัทผมทำ ส่งไปให้ใน อีเมลของบริษัทแล้วนะครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวดิฉันขอเช็คดูแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
อ๋อค่ะได้รับแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดิฉันจะเอาข้อมูลงบการเงินของบริษัทคุณไปให้คุณฮาบรีดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะติดต่อกลับไปค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณฮาบรีคะนี่เป็นข้อมูลงบการเงินของบริษัทคุณมุมค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมุมคุณมุมคะนี่คุณฮาบรีค่ะฮาบรีมุม
มุมบรึ
เย้
Hello
อ่าฮะ
เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ คุณมุมคะจากที่คุณฮาร์บี้นะคะได้ดูข้อมูลงบการเงินของบริษัทคุณมุมนะคะจากในเว็บไซต์นะคะคุณฮาร์บี้ก็สนใจจะลงทุนกับบริษัทของคุณมุมค่ะ
อ๋อนะครับถ้าคุณฮาร์บี้สนใจนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้อตกลงกันแล้วก็
ค่ะ
เมื่อดูข้อตกลงแล้วแล้วคุณฮาร์บี้สนใจที่จะเซ็นสัญญาก็เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูล โครงสร้างขององค์กรไปให้ดูแล้วก็ข้อมูลที่เหลือของบริษัทที่ผมได้เอาขึ้นเว็บให้ดูนะครับ
ฮาร์บี้ Yeah yeah โอเคคุณฮาร์บี้ ขอดูสัญญาเลยค่ะเพราะว่าสนใจมาก
อ๋อได้เลยครับ นี่เป็นสัญญาที่คุณฮาร์บี้กำลังจะได้ดูนะครับ
ค่ะ คุณฮาร์บี้ตกลงค่ะ
อ๋อครับผม ก็ สัญญาก็เดี๋ยว เมื่อเราตกลงกันแล้วนะครับข้อมูลที่เหลือผมจะส่งไปที่บริษัทที่ต่างประเทศนะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวดิฉันกับคุณฮาร์บี้ขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าคุณฮาร์บี้มีนัดขึ้นเครื่องไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ฮ่องกงค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้ายักคิ้วให้พี่ เจ้ายิ้มในที่มันเจ้าจะมีรักอารมณ์ อยู่เรียมให้เงามีใจเจ้าชื่นชม
ว่า
นี่มันเริ่มแล้วเนี่ยวิดีโออะ
อกเรียมก็ตรมตรมเพราะคมตาเจ้า
เริ่มแล้วเนี่ย
เรียมพะวักพะวง เรียมคิดทนงแล้วเรียมก็คงหลงตายเปล่า ดังพระล้อเนื้อเงือแล้วเล่งเพลงเอา อยู่ใจให้เมาเมาแล้วยิงนั่นแหละนาวสอนเล่งเพ่งเอาทุกสิ่ง หากเจ้ามายิง ก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผล เงือแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุรา เจ้าเงือเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเงือแล้วราเลิกไป เจ็บยิงสิ่งใดใหญ่มียิงพี่เอ๋ย